ดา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  อยู่ในเธอ ทำไมเจอตัวยากจัง อยากรู้จัง ตอนนี้อยู่ที่ไหน ออกตามหาคนรักที่รอ ก็มองแล้วทุกขวาทุกซ้าย ไม่เห็นใคร ไม่มีสักคนไม่มี อาจเพราะเรา ต่างอยู่กันไกลมากเกิน ทางที่เดิน ไม่เจอกันสักที ให้ตามหานับล้านเส้นทาง โอกาสฉันก็คงเท่านี้ แทบไม่มี เพราะโลกนี้มันกว้างไป อยากทำให้โลกนี้
ก่อนอื่นนะครับคุณปอยเราเข้าประวัติของบ่าวสาวสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ใช่ ทุกคนคงจะอยากรู้ประวัติคร่าวๆนะคะ ของฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณออยนะคะ หรือคุณพนิพาทวีทรัพย์สุนทรนะคะ ก็เป็นลูกสาวนะคะ คนที่3นะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คุณวิโรจน์แล้วก็คุณไทยรัตน์นะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเช่นกันนะคะ ในคณะบริหารธุรกิจค่ะ แล้วก็ปัจจุบันทำงานเป็น Accounting Executive นะคะ อยู่ที่บริษัท Kanoff จำกัดค่ะ
ครับผมคุณปั๊บนะครับวีริจารุโกศลนะครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคณะวิทยาศาสตร์ภาคสถิติ นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ไม่ธรรมดา
แล้วก็ปัจจุบันนะครับทำงานเป็น Sales Executive นะครับที่บริษัท BMW นะครับ Performance Motor ประเทศไทยจำกัด
อยากทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้า
เจ้าสาวเลยสวยมาก
แอบอึ้งเพื่อนเราหล่อขนาดนี้ <laughs> โอเคเข้าสู่พิธีการสักนิดนึงแล้วกันครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ก็มีประธานในพิธีมาร่วมงานนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ประธานฝ่ายเจ้าสาวนะคะ อาจารย์เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะ ให้เกียรติคล้องพวงมาลัยและกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
ปาดิดาปาปา นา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  นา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 
ในฐานะที่ผม เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว ฉะนั้น ผมจึงเปรียบเสมือนตัวแทน <coughs> ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว จึงต้อง มอบพวงมาลัยให้กับเจ้าบ่าวก่อน เพื่อที่จะแสดง ความให้เกียรติ และยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวสู่ครอบครัวเจ้าสาวด้วยความยินดีและเป็นเกียรติครับ ได้ครองรักครองสุข มีบุตรมีธิดา สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัวและวงตระกูล ครองรักครองสุขดำเนินชีวิต คู่ ตลอด ชั่วนิรันดร ใช่ ย่อ ใช่ย่อใช่ย่อ
เรียนเชิญประธานฝ่ายเจ้าบ่าวบ้างนะครับ From this great opportunity, may I invite Mr. Stephen Teo Chin Han, Managing Director from Sime Darby Motor Thailand, to come up to make some speech to bride and groom, please.
สวัสดีครับ I didn't know Pup and Oi are also very good actors and actresses. First of all, I'd like to thank Pup for inviting me and asking me to make a speech tonight on these special occasions. Now, before I start, Pup, I just want to say that your bride looks very beautiful tonight.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วมีความประหลาดใจมากนะครับ ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานของเจ้าบ่าวเป็นคนที่สองนะฮะเพราะว่าข้อแรกเนี่ย วัยวุฒินะครับ และคุณวุฒิเนี่ยยังเทียบกับหลายๆท่านที่อยู่มาในงานนี้ไม่ได้เลย นะครับ ข้อ2นะครับไม่เคยเฉียดชีวิตแต่งงานเลยนะฮะไม่เคยเข้าใกล้ชีวิตแต่งงานเลยมาก่อนนะครับ ผมรู้จักกับคนทั้งสองคนเนี่ยมาเกือบ10 ปีนะครับ โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาทำงานที่บริษัทของผมนะฮะรู้จักกันตั้งแต่จบ ปริญญาตรีมาแรกๆเลยนะฮะ ปั๊บเนี่ยก็เป็นเด็กที่ขยันขันแข็งนะครับ แล้วก็ เป็นเด็กกระตือรือร้นนะครับ พูดเก่งนะฮะทำงานได้ดีนะครับ สักปีหนึ่งออยก็ตามมาทำงานด้วยนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆทั้งคู่เนี่ยก็รักกันมากนะฮะปั๊บจะบอกตลอดเวลาว่าพี่ครับแฟนผมเป็นไงครับสวยไหมนะครับ จนถึงเวลาที่เขาทะเลาะกันนะครับ บางครั้งก็โทรศัพท์หาผมนะครับ ตอนตี 3ตี 4นะครับ ออยโทรมาฟ้องว่าปั๊บไปทำไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะอยากจะให้เลิกกันสักทีหนึ่งเพราะว่าโทรมาหาบ่อยมากนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตราบที่ดูเขาทั้งคู่มาเป็นเวลา9 ปีเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดมาเป็นคู่กันจริงๆ เหตุผลเพราะว่าณเวลานี้ผมเชื่อว่าคนที่รู้จักปั๊บดีที่สุดก็คือออยนะครับ เช่นเดียวกันคนที่รู้จักออยดีที่สุดในชีวิตก็คือปั๊บนะครับ ดังนั้นพรที่ผมจะให้วันนี้ก็คือ ขอให้ทั้งคู่เนี่ยรักษากันและกันเอาไว้นะครับ อย่างที่เราเป็นกันอย่างนี้นะครับ รักและถนอมกันเข้าใจกันอย่างที่เคยเป็นมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้น้องทั้งคู่มีความสุขมากนะครับ ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งคู่นะครับ มีความสุขในวันแต่งงานแล้วก็ตลอดไปหลังจากนี้ครับ ใช่ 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 ขอบคุณมากครับ
หลายๆคนอาจจะรอคอยนะครับ
อาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เรามีอะไรมาถามคู่บ่าวสาวคู่นี้กันบ้าง
สังเกตได้คุณปั๊บพร้อมแล้วนะครับ
<laughs>
อ่ะถามหน่อย ว่า ตื่นเต้นไหมครับคุณปั๊บสำหรับค่ำคืนนี้
ตื่นเต้นมากครับ
เป็นยังไงครับตื่นเต้นยังไงครับ
ก็ไม่เคยต้องมาอยู่บนเวทีแล้วก็เจอคนหมู่มากขนาดนี้ รวมถึงคนที่อยู่ข้างหน้าผมทุกๆท่านเนี่ยก็เป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ให้เกียรติผมกับออยมากนะครับ ในงานวันนี้ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากครับผม
แล้วคุณออยล่ะคะเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจที่แขกมาเยอะมากขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่ะ
เรามาเข้าคำถามเด็ดดีกว่าครับที่ทางบ้านได้ส่งมานะครับส่ง
ถูก
SMS มาเมื่อกี้เองนะครับระหว่างหนังออนไลน์อยู่นะครับ
ถูก ถูกต้องนะ
ครับ
ทุกคนคงจะรู้แล้วนะคะเมื่อกี้ที่กล่าวกันมาว่าสองคนนี้คบกันมานานมากปีที่9แล้วกำลังจะเข้าสู่ปีที่10ในเร็ววันถูกไหมคะอยากถามค่ะเผื่อทุกคนจะได้เอาไปใช้บ้างว่ามีเคล็ดลับยังไงคะถึงทำให้สามารถรักกันได้ยาวนานจนถึงเกือบเกือบ10
ใช่ ใช่ครับ
ปีขนาดนี้เอาใครตอบก่อนดี
ใช่ให้คุณปั๊บตอบ ให้คุณปั๊บตอบก่อนแล้วกันในจำไมอยู่นะครับ
โอเคอ่ะคุณป๊อปตอบ
ก็ผมว่าทุกท่านก็คงมีความคิดเหมือนผมนะครับ ว่าการคบกัน10 ปีได้เนี่ยก็คงไม่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความเข้าใจนะครับ เรื่องความรักก็สำคัญแต่ผมว่าความเข้าใจนี่ต้องมาก่อนเหมือนที่คุณอู๋บอกเมื่อกี้นะครับว่า ก็ต้องพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นนะครับ ก็ใจเย็นๆครับถ้ามีเรื่องอะไรกันมาก็คนหนึ่งร้อนคนหนึ่งก็เย็นคนหนึ่งเย็นก็เย็นได้นะครับถ้าคุณทำเรื่องเหล่านี้ได้คุณก็จะอยู่ด้วยกันได้นานเหมือนผมนะครับผมโอเคครับ
ทีนี้ตาเจ้าสาวของเราบ้างละ
คุณออยนะครับเผื่อเป็นเคล็ดลับให้กับสาวๆในค่ำคืนนี้ด้วยนะครั่บ
ใช มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ คบกันนะคะ ระยะเวลาก็ยาวอยู่ ก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี บางเรื่องเนี่ย คือถ้าสามารถให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไงเนาะ
ขอคำถามที่สองดีกว่าพอดีมีคำถามที่สองที่ส่งมานะครับ
เฮ้ยคำถามที่สองนี้เด็ดจริงเมื่อกี้ถ้าดูจาก
ใช่
VTR เนี่ยจะรู้เลยเพื่อนๆบอกเลยใช่ป่ะว่าผู้หญิงคนนี้ขาโหด
ขาโหดใช่ครับ
นอกจากขาโหดแล้วถ้าเป็นเพื่อนสนิทหรือใกล้ชิดมากเธอจะมีสมญานามค่ะว่าก็อดซิลล่า
ว่าอะไรครับก็อดซิลล่า
ได้แต่ใดมาคะคุณออยคะ
ผมขอตอบแทนแฟนผมแล้วกันนะครับภรรยาไม่ใช่แฟน
เปลี่ยน state แล้วนะครับ
ก็อดซิลล่าเนี่ยทุกคนคงคิดว่าไม่ใช่โดเรมอนเนาะ ก็อดซิลล่าเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันน่ากลัวนะครับก็คือ ออยก็เป็นคนที่จิตใจดีนะครับน่ารักนิสัยดีแต่บางทีเวลาโมโหหรือโกรธขึ้นมานะครับถ้าไปแกล้งเขาหรือไปแซวเขาเนี่ย ก็จะน่ากลัวเหมือนก็อดซิลล่าครับ
อย่างนั้นเลย
นี่แหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาเรียกว่าก็อดซิลล่านะครับ
ก็อดซิลล่า
ถามเจ้าสาวบ้างนะครับว่าตอนเป็นกอซิลล่าเนี่ยเป็นยังไงดีกว่าไหม
เออใช่
ทำยังไงกับเจ้าบ่าวบ้าง
เหมือนใน presentation นะคะ
วีนใส่เลยว่างั้นใช่ไหมครับ น่ารักดีนะครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะ แล้วก็ครอบครัวของทางฝ่ายเจ้าบ่าวอะค่ะที่ ให้โอกาสออยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก นะคะแล้วก็ ขอบคุณป๊าป๊าหม่าม้าพี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนที่ช่วยให้งานนี้สำเร็จด้วยดีค่ะ
โอเคนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็ในส่วนของผมนะครับก็ต้องขอบพระคุณป๊าป๊ามาม้าฝั่งเจ้าสาวนะครับที่ให้โอกาส ลูกคนนี้นะครับมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับถึงจะเกเรไปบ้างนะครับ10 ปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายวันนี้ก็ปรับปรุงตัวนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะดูแลลูกม้านะครับให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็รวมถึงแน่นอนนะครับผมจะพูดไม่ได้เลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผมนะครับซึ่งให้ผมกำเนิดมาแล้วก็ รวมถึงเพื่อนๆผมนะครับที่เรียนกันมาที่อัสสัมชัญนะครับได้อยู่ด้วยกันมาแล้วก็สอนให้ผม เป็นคนยังไงแนะนำสิ่งที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันและสุดท้ายนะครับเพื่อนร่วมงานผมนะครับที่ทำงานด้วยกันมา 4-5-6 ปีนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่วันนี้ให้โอกาสและก็ให้เกียรติ มางานมงคลสมรสของผมกับแฟนผมนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณหน่อยครับ
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทเพียงไรจะเป็นใครคนใดที่เคยพบเธอไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมายแต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไปไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไปเหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่ส วยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอ จะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
หนึ่ง สองสามไอ้ยา เหมือนทุกงานเลยทำอย่างนี้ ไม่ถูกเลยหนึ่ง สอง สาม
มันช่างคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนานแต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สอหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไป ฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
เมียผมคือใครมึงไม่ต้องถามมึงดูข้างกูดิ ยังไงยังไง เอ้าคุณให้ผมหอมแก้มเขาเหรอ ดูนะหนึ่งสองสาม เพราะผมเนี่ยคิดว่าพวกคุณขอหอมกันธรรมดามาก ยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนสนุกนะครับไม่เมาไม่กลับและขอให้ทุกคน enjoy กับทริปนี้ขอบคุณมากครับ เอ้ามันต่อเลยเนาะ เอ้า 1 2 3 4
จะพูดคำใดๆออกไป
ตายกับโจ้นะ ก็ขอให้ออยกับปั๊บมีความสุขมีลูกไว มีลูกหญิงลูกชายลูกแฝดเยอะๆรักจุ๊บจุ๊บโทษ
ที่เหลือเดี๋ยวส่งคลิปให้เร็วๆนี้นะครับบ๊ายบาย
มา
อ้วนเอ้ยเด็กๆอ้วน เออ แมวนะ เหมือนนี่อ้วนตลอดมีความสุขมีความสุขด้วย
โอเคครับพี่โชคดีครับ
ดีด้วยเบ้ง
ขอให้ปุ๊บปั๊บกับออยอยู่กันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกมีหลานให้หม่าม้าเร็วๆนะคะ จริงว่ะ
ขอให้เจ้าบ่าว
มิกกี้มาดูลูก
รวยไวๆมีความสุขมากๆ แล้วขอให้ครอบครัวมีลูกชาย หล่อๆเหมือนเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ขอให้เจ้าบ่าวเนี่ย
จะ
พูดว่าไงเดี๋ยวร้องไห้แล้ว จะบอกว่า เจ้าบ่าวครับ กูเป็นเพื่อนมึงมา 20 กว่าปี แล้ววันนี้เป็นวันที่กูดีใจที่สุดในโลกเพราะมึงแต่งงานแล้ว แล้วกูเนี่ยจะเป็นเพื่อนมึงตลอดไป ขอให้มึงร่ำรวยกูจะช่วยมึงทุกอย่างเท่าที่กูทำได้รักมึงนะไอ้เบ้ง ออยด้วยแค่เนี้ย
รู้จักกับ ปั๊บหรือรู้จักกันเรียกว่าไอ้เบ้งนะครับก็รู้จักกันตอนแรกชื่อคทาจารุโกศลตอนนี้เป็นวีลินแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กตอนนี้แต่งงานแล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จัก ดีใจที่ได้มีเพื่อนอย่างเบ้ง และดีใจที่เบ้งได้ ภรรยาที่น่ารักอย่างออยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่แล้วก็ มีครอบครัวที่น่ารักนะครับ ครับ
เชื่อเบ้ง
มันนี่
ดีใจด้วยมึงกูรักมึงนะ ก็ขอให้เพื่อนมีความสุข กับพลอยมากๆแค่นี้แหละนี่เลยพูดแล้ว แล้วก็โชคดีนะครับรักกันนานๆรักกันตลอดไป
เจ้าบ่าวคนละบทนะ
ขอให้มีความสุขตลอดกาลครับ
ไอเบลมันบ้าไอเบลมันเงี้ย เชื่ออะไรมัน พูดตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องหรอก backup ทั้งนั้น
ก็วันนี้ดีใจนะครับเพื่อนรักแต่งงานนะครับก็ครับผมลุ้นกันมาหลายปีแล้วก็แบบขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสิ่งไม่ดีที่เข้ามาก็คือขอให้สลายไปนะครับก็ขอให้ปั๊บออยมีความสุขมากๆครับนะครับ
Happy New Year
หยุดตัวเองทำไม